คดีนี้ไปดูการหนีของนักพนันกับไม้ตายสุดเด็ดเจ็บแสบมาก
ผมดาบตำรวจฐานันดรศรีทัจันทร์ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีมีการลักลอบเล่นการพนันนะ
วงพนันวงนี้มันเล่นกันในสวนครับกำลังมันเลย ตำรวจตำรวจตำรวจโอ้โหจับแล้วจับแล้วจับแล้ว พี่ตำรวจจับป้าไปด้วยไม่ยากเลยอย่างงี้
ไม่รอดหรอกอยู่เฉยๆ
เฮ้ย ว้ายยากแล้วโอ้โหมือป้าล็อกเป้าตำรวจเข้าไปอยู่ในมือป้าพอดิบพอดีเข้ามือปั๊บก็บีบด้วยโอ้โหตำรวจตำรวจแย่แล้วโอ้โหโอ้ย
ไป เฮ้ย ใครมันทำรุนแรงกับผู้ต้องหาวะเนี่ย
ไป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 มันไม่ใช่ผู้ต้องหาโว้ย
โอ้ดูใครมันจับผู้ต้องหาแรงอ่ะขนาดที่ผู้ต้องหาต้องร้องให้ปล่อยปล่อยเลยเนี่ย
บอกแล้วไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไอ้ลูก
มันประหลาดเลยนะเนี่ยธรรมดามีแต่ผู้ต้องหาร้องให้ปล่อยแต่เนี่ยตำรวจต้องร้องให้ปล่อยเพราะว่าป้าบีบไว้ซะแน่นเลยโอ้โหนั้นตำรวจหน้าเขียวแล้วหน้าเหลืองหน้าแดงหน้าเป็นลุงแล้วโอ้ช่วยแกเร็ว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 
ปล่อยทำไมวะเนี่ย เขาจะต้องเป็นคนร้องปล่อย
บีบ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  โอ้ย แกบีบไม่บรรยาบรรยังเลยเฮ้ยรู้สักทีช่วยเร็วจะสูญพันธุ์แล้วโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงว้ายเฮ้ยบอกว่าอย่าดึง อย่าดึงโอ้โห เจ็บแทนเลยตายแล้วคุณตำรวจมีลูกหรือยังครับเช็คด่วนเลยเป็นหมันไปแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเคยคิดไหมเป็นตำรวจเนี่ยต้องมาเจอเรื่องอย่างเงี้ยโอ้โหน่าสงสารหนู
นักพนันผู้หญิงอายุมากๆพอจับตัวได้ตำรวจก็กุมมืออยู่ข้างหลังผู้หญิงเอามือบีบ ตำรวจ ตำรวจก็แหกปากตะโกนให้ช่วยแกะมือออก ตำรวจก็หน้าเขียวไป
แหมเรื่องนี้พูดอะไรไม่ออกนอกจากเห็นใจน้องชายจริงๆเลย
ขอขอบคุณดาบตำรวจฐานันดรศรีทาจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีเจ้าของเรื่องตกใจบีบเป้าตำรวจ